เมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเดินทางกลับมาจาก
เบลเยียม
เบลเยียมแล้ว แล้วก็นักข่าวก็ไปเฝ้ารอ แต่ว่าที่ไปเฝ้ารอไม่ได้ถามนะคะว่าท่านไปปฏิบัติภารกิจเป็นยังไง
ไปเบลเยียมเนี่ยไปเจรจา ความเมืองกับสหภาพยุโรปอาเซียนได้ข้อประชุมข้อมติอะไรยังไงบ้าง
คือนั่นอาจจะเป็นประเด็นรองนะแต่ว่าประเด็นหลักที่นักข่าวอยากจะถามท่านเนี่ยนั่นก็คือเรื่องของความชัดเจนทางการเมือง
อันนั้นเป็นประเด็นรองอันนี้เป็นประเด็นที่รอคำตอบเพราะว่าคนเขาเอาว่าเดี๋ยวลุงตู่กลับมาจากประชุมเบลเยียมเนี่ยน่าจะชัดเจนแล้วแหละ
ประเด็นที่รอนะ ค่ะ ค่ะ
นะ ปรากฏว่ายังไงคุณอาทิยา
ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้แบบโอ้โหฟันธงเป๊ะปังอะไรขนาดนั้นเลยนะคะ
ครับ
เมื่อวานนี้ค่ะช่วงบ่ายๆนะคะที่ท่าอากาศยานทหาร2กองบิน6ดอนเมืองค่ะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านก็แถลงข่าวหลังจากเดินทางจากการกลับเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนสหภาพยุโรปสมัยพิเศษเพื่อฉลองวาระครบรอบ 45 ปีความสัมพันธ์อาเซียนสหภาพยุโรปที่กรุงบรัสเซลส์นะคะแต่ว่าอย่างที่บอกแล้วค่ะว่าประเด็นที่นักข่าวรอคอยที่จะถามท่านนายกเนี่ยเป็นประเด็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเมืองนะคะท่านนายกก็บอกว่าบอกแล้วว่าหลังจากเดินทางกลับมาจะพูดหลายๆเรื่องค่ะและวันนี้ตนก็พูดไปแล้วการเมืองคือการเมืองการบ้านคือการบ้านประชาชนคือการบ้านที่ตนต้องทำให้เขา และท่านก็บอกว่าถึงเวลานั้นจะได้หรือไม่ได้ถ้าได้ผมก็ดีใจถ้าไม่ได้ก็เสียใจเท่านั้นเองคำว่าเสียใจคือทำให้ประชาชนมีความสุขไม่ได้ไม่ใช่ว่าเสียใจเพราะผมได้เป็นหรือไม่ได้เป็นเข้าใจนะฉะนั้นอย่าถามกันบ่อยนักนะคะไปฟังพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะ
การเมืองคือการเมือง การบ้านคือการบ้าน ประชาชนคือการบ้าน ที่ผมต้องทำให้เขา การเมืองก็เป็นการต่อสู้ในสภาก็ว่ากันไป เมื่อเลือกตั้งมาแล้วท่านก็ไปดูเอา ไว้ที่พูดกันมาที่ทำกันมาทำก็ได้มากน้อยเพียงไร ถึงเวลาก็เวลานั้นมันจะ ได้หรือไม่ได้ถ้าได้ผมก็ดีใจ ถ้าไม่ได้ ก็เสียใจเท่านั้นเอง คำว่าเสียใจคือ ทำให้ประชาชนมีความสุขไม่ได้นะไม่ได้ว่าเสียใจเพราะผมไม่ได้เป็นหรือไม่ได้เป็น นะ เข้าใจนะเพราะฉะนั้นอย่าถามกันบ่อยนะ ใครจะไปใครจะมาใครจะลาออกใครจะไปอยู่พรรคไหน ก็เรื่องของเขาอะ เรื่องของสภา สภาไม่พอสภาล่มโทษนายก ก็ผมก็บอกไปแล้วผมก็สั่งทุกพรรคไปแล้วให้ไปร่วมประชุมสภา เขาก็ตอบรับว่าครับครับครับ ถึงเวลาไปไม่ครบ นายกทำไมไม่ควบคุม ผมไม่โทษใครนะผมไม่โกรธใครอยู่แล้ว แต่อยากให้ประชาชนเข้าใจว่าทุกคนมีหน้าที่มีความรับผิดชอบทุกคนบอกนายกมีหน้าที่มีความรับผิดชอบต้องดูแลบ้านเมือง เพราะฉะนั้นสสทุกคนก็มีหน้าที่ของตัวเองในการทำงานในสภา เป็นผู้ใหญ่แล้วโตกันหมดแล้ว อีกเรื่องใครจะเข้าใครจะออกพรรคไหนก็เรื่องของท่าน ผมไม่เคยทะเลาะกับใคร นะ โอเคเท่านี้แหละ
แล้วเรื่องของท่านนายกล่ะคะ
อะไรกัน
หมายถึงว่าที่มีกระแสข่าวจะไปสังกัดพรรคใหม่อะไรจะไปมีพรรคใหม่
ก็อยู่มาถึงวันนี้ยังไม่รู้เรื่องเลยหรือไง
คือ
คืออะไร คืออะไร
อยากฟังจากปากท่านนายกมากกว่าค่ะ
คิดเอาเองบ้างเพราะทุกทีเวลาเธอคิดเอาเองเขียนเอาเองเธอคิดได้เลย
ไม่ได้ค่ะเรื่องนี้เรื่องสำคัญค่ะ เพราะว่าเรื่องนี้เรื่องสำคัญจะคิดเอาเองไม่ได้ค่ะต้องท่านนายกต้องพูดเองค่ะ ค่ะแล้วเวลานั้นเมื่อไหร่คะถึงจะมาถึง